สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ้าขาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Millennium Hilton ค่ะ รู้ไหมคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นอะไร ชั้น 29 ค่ะ ห้องนี้ค่ะ เบอร์ห้องก็คือ 2919 ค่ะ หรือว่าจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ ถ้ามันปิดอยู่แปลว่า ทำความสะอาดเรียบร้อย ถ้ามัน
ค่ะ
ขาดแปลว่าคนอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปกันนะคะ
อันบัตรสแกนเลยค่ะสแกน
นะคะ
โอ้ยเตียงใหญ่มากเลยค่ะ
เตียงเราเตียงใหญ่ มากเลยค่ะ
หมอนอะไรคะเนี่ย
หมอนหนุนเป็ดค่ะ
ขนเป็ด
ขนเป็ดค่ะ
มันดียังไงคะ
มันดีแบบ
นิ่ม
มัน นิ่มมันนอนสบายค่ะ
โอเค
ดูนะคะ ยังสบายเลยค่ะอยากหลับเลยค่ะ
โอเคเหรอคะ
สบายมันอยากหลับเลยค่ะ
โอเคค่ะ หมอนใหญ่จังเลยมีตั้งให้ตั้ง4 ใบเนี่ย
ใช่ค่ะเรามาสักคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณย่าไม่ใช่ค่ะไม่มีเท่านั้นค่ะคุณปู่คุณย่า ป้า แม่ พ่อ หนู แค่นี้ มีเพื่อนป้าหนึ่งคนนะคะ
คุณปู่คุณย่าอยู่อีกห้องหนึ่งค่ะห้องนี้เราอยู่กันแค่3 คน
ห้องนี้เราอยู่แค่3 คนมีหมอนมาให้อีกใบหนึ่ง
โอเคค่ะ
ไปดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็คือที่นั่งทำงานนะคะ แล้วก็ดูนะคะ อันนี้มีผลไม้มีกล้วย มีแอปเปิ้ลมีมะนาว ส้มนะคะ หนูพูดผิดนะคะขอโทษดีค่ะแล้วก็มีอันนี้นะคะ กล้วยปิ้ง
กล้วยฉาบ
กล้วยฉ ถามค่ะพูดผิดนะคะ แล้วก็มีจานให้กินข้าวตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เองเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะอุปกรณ์
ถ้าคุณปู่คุณย่ามาน่าจะชอบอันนี้นะคะ คือเครื่องชงกาแฟ อันนี้มีช้อนสองอันนะคะ แบบรู้ไหมคะว่าอย่างอันนี้คืออะไร
คืออะไรอะคะ
ที่ชงกาแฟนี่นะคะ
ชา
ชานะคะนี่ก็
กาแฟ
กาแฟ
มีเครื่องชงกาแฟด้วยค่ะ
มีเครื่องชงกาแฟนี่นะคะ
อ่าโอเค
มีนี่ด้วยค่ะที่เขาใส่กาแฟมาให้นี่คือยี่ห้อนะคะไม่รู้ยี่ห้อนะคะ แล้วดูนะคะ นี่แก้วน้ำให้2 ใบค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็การ้อนนะคะที่ชงกาแฟนะคะ ถ้าอยากสัมผัสก็เสียบค่ะต่อไปมาดูข้างล่างกันนะคะ ดูตรงนี้นะคะ
อะไรอยู่ในตู้อะคะ
เดี๋ยวสไลด์ค่ะตู้เย็น อันนี้ค่ะเปิดแป๊บนึงนะคะ ทายสิคะอันนี้พวก แอลกอฮอล์แล้วอันนี้หนูอยากกินมากเลยแต่วันนี้ค่อยกินนะคะ นี่ก็พวกเบียร์พวก แอลกอฮอล์นี่นะคะ
ค่ะพาไปดูวิวได้ไหมคะ
ไปดูวิวนะคะ ดูนะคะ ไปดูตรงนี้ค่ะ
เปิดได้ค่ะ เปิดได้ไหมคะ อืม
นี่คือวิวนะคะ
นี่คือติดอะไร
นี่คือติดแม่น้ำค่ะ
แม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ มีโรงเรียนด้วยนะคะโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ไปดูโรงเรียนของเจ้าขานะคะ ไม่เจอค่ะเพราะว่ามาผิดที่ค่ะ
นั่นห้างอะไรคะข้างหลัง
อันนี้ห้าง สยามพารากอนนะคะ
ใช่ค่ะไออะไรคะ
ไ
คอน
ICON SIAM ค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ สวยไหมคะ อันนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะคะ มาตรงนี้ค่ะตรงนี้คืออ่างล้างมือ นะคะ ถ้าใครเป็นสิวที่หน้านะคะควรใช้นี้เลยค่ะ
ใช้อะไรคะ
กระจกค่ะเพราะว่าตรงนี้มันมีไฟขอบๆด้วยนะคะเอามาเรียนนี้ด้วยค่ะไลฟ์สด แล้วใครเป็นสิวก็มาแปะหน้าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะคะ อันนี้อ่างอาบน้ำ นะ
เปิดน้ำได้เลยไหมคะตรงนั้น
ได้เลยค่ะ
น้ำเข้าหัวเจ้าขาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าผู้สูงอายุก็จะดีหน่อยนะคะเข้ามาในตรงนี้เพราะว่ามันมีที่ตักให้ค่ะ ต่อไปไปดูอันนี้เลยนะคะ ถ้าใคร ต้องดูอันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่พลาดเลยนะคะ ถ้าผู้สูงอายุก็จะดีนะคะอย่างนี้ บางคนก็จะชอบบางคนก็จะไม่ชอบนะคะ ดูค่ะดู สวยไหมคะแย่มือได้เลยค่ะ จิ๊บ แล้วอันนี้ก็คือมีน้ำอุ่นกับน้ำเย็นนะคะ ต่อไป มาดูนี้กันค่ะ กับกระดาษทิชชู่นะคะ กับผ้าเช็ดตัวเลยค่ะ ต่อไปตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็มีตู้ เซฟ กับที่ใส่กางเกงในนะคะ
โอเคค่ะ
ดูตรงนี้กันค่ะ
ลองหนีบมือนะคะ
ฟืบฟืบฟืบปิดก่อนนะคะ เปิดไฟตรงไหนอะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเลยลูก
มันจะเปิดเอง
นี่นะคะ
ไฟอัตโนมัติ
ดูค่ะ ถ้าไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องพูดบอกพี่พ่อเลยนะคะก็เปิดไฟให้หน่อย อันนี้คือมันเปิดอัตโนมัติค่ะ อันนี้มันไม่มีกันเลยนะคะเปิดเข้าก็เข้าไปเลยค่ะ
มีอะไรในตู้
ถ้าเพื่อนๆสนใจมาที่โรงแรม
Millennium
Millennium Hilton
ค่ะ
ก็
มันดียังไงคะโรงแรมนี้
มันดีอย่าง ที่คุณคิดเลยค่ะ
มีดียังไงบ้างคะ
มีดีคือข้อหนึ่ง โรงแรมติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ติดอะไรคะข้างหลังเรา
แล้วก็ติด
ห้างอะไรคะ
ห้าง
ไอ
ICON SIAM ค่ะ
อาหารเป็นยังไง
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ที่ ICON SIAM นะคะขนมก็เยอะค่ะ
ที่โรงแรมขนมก็เยอะค่ะ
ที่โรงแรมขนมก็เยอะนะคะ
โอเค
ถ้า วันอาทิตย์คุณอยากมา คุณต้องรีบมานะคะ เพราะ มันจะมีโปรโมชั่นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะคือขนมนะคะ 4:30 ถึง 4 โมงถึง ไม่ใช่ค่ะ
บ่ายสองถึง4 โมงเย็น
บ่าย 2ถึง 4 โมงเย็นค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ถ้าจะติดตามช่องเจ้าขาเจ้าขานะคะ เข้ามาเลยค่ะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย